สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส คนไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจดูคลิปนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันเนาะ มายเลิฟ เจ ใส่เสื้อหลายตัวนะคะ ทุกคน <laughs> อากาศมันยังเย็นอยู่เนาะนะคะ ถึงตอนวันจะอากาศจะดีแต่ว่า พอตกบ่ายมาค่ำๆมามันก็เริ่มหนาวเนาะ มายเลิฟ เจ ก็เลย ใส่เสื้อเยอะนะคะ มายเลิฟ เจ คือ ง่ายๆสบายๆนะคะ ทุกคนก็คือ แต่งตามที่ มายเลิฟ เจ เจ อยากจะใส่อยากจะแต่งนี่แหละค่ะทุกคนเนาะทนดูหน่อยแล้วกันนะคะ มายเลิฟ เจ เป็นตัวตนแบบนี้แหละค่ะนะคะ รัก มายเลิฟ เจ ชอบ มายเลิฟ เจ ที่เป็น มายเลิฟ เจ นี่แหละค่ะนะคะ ทุกคน ทำ ทำแบบไหนเป็นแบบไหนก็ออกให้ทุกคนเห็นนี่แหละค่ะเนาะ แล้วก็ในคลิปนี้ทุกคนคงได้ไปดูคลิปของป้าเนาะนะคะ ที่ป้าออกมาพูดในไลฟ์นั่นแหละค่ะเนาะเกี่ยวกับประเด็น ฮอสประเด็นร้อนตอนนี้นั่นแหละค่ะเนาะ <laughs> ทุกคนก็คงได้เห็นแล้วแหละเนาะ มายเลิฟ เจ นะคะ ก็ได้พูดไปแล้วในคลิปเมื่อเช้านะคะ ที่ มายเลิฟ เจ ทำลงไปเนาะทางเมืองไทยก็คงจะเป็นเย็นๆแล้วนะคะเนาะ มายเลิฟ เจ กลับจากทำงานมาดูข่าวก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าความคิดเห็นของ มายเลิฟ เป็นแบบไหนเนาะนะคะ ก็คือ ไม่ว่าใครจะเป็นยังไงนะคะ มายเลิฟ เจ ไม่ไม่เข้าไปยุ่งหรอกค่ะนะคะ ก็คือไม่ ไม่ไม่สามารถที่จะบอกใคร อะไรได้เนาะนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นห่วงลุงนี่แหละค่ะ ห่วงลุงห่วงป้า แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคนนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ มายเลิฟ เจ พูดหรือคิดหรือนะคะให้ ความคิดเห็นไปนะก็คือเป็นส่วนตัวของ มายเลิฟ เจ เองนั่นแหละค่ะเนาะ ถึงยังไงจะเป็นยังไงนะคะ ในจุดยืนของ มายเลิฟ เจ ก็คือ อยู่เป็นกำลังใจนะคะ ให้ต่อสู้ถึงศาลสุดท้ายนั่นแหละค่ะเนาะแล้วก็ยังคงเป็นกำลังใจให้ตลอดไป เพราะ มายเลิฟ เจ บอกแล้วว่า มายเลิฟ เจ คือ นะคะ ลูกหลานองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ในส่วนที่ เรานับถือนี่แหละค่ะเนาะและ ในสิ่งที่เราติดตามข่าวมาตั้งแต่ต้นนั่นแหละค่ะว่า เรามั่นใจตัวลุงป้าว่าไม่ได้ทำส่วนนั้นนะคะ เราจึงอยู่เคียงข้างนะคะ และก็จะเคียงข้างอย่างนี้ตลอดไปนั่นแหละค่ะเนาะ ไม่ว่าจะเกิดดราม่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มายเลิฟ เจ ก็ไม่อยากเข้าไปยุ่ง ไม่อยากเข้าไปวุ่นวายหรอก แต่เมื่อไหร่ที่ มายเลิฟ เจ เห็นว่าลุงอกป้าลุงกับป้าน่ะ นะคะ ออกมาตอบโต้คนโน้นคนนี้มันกลายเป็นประเด็นมากมายค่ะ มันไม่จบไม่สิ้นสักทีเนาะ มายเลิฟ เจ ก็อยากให้ลุงป้าใจกว้างนั่นแหละค่ะ ก็คือปล่อยผ่านไปเลยค่ะ ไม่ต้องเข้าไปยุ่งไม่ต้องอะไร คืออยากให้ลุงป้าค้าขายของลุงป้านะคะ เพราะเราเห็นมาเยอะนะคะ บางที นะคะ ออกไปตอบ ก็ผิดใจคนตอบผิดใจคนนั่นแหละค่ะ มันไม่มีทางที่จะสิ้นสุดหรอกค่ะ แล้วก็ยิ่งมีประเด็นกับคนใกล้ตัวเนี่ย โอ้โหเขาพูดแบบสนุกปากกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ มายเลิฟเจถึงบอกว่า อยากให้ลุงป้าน่ะ คือ ไม่ต้องมาตอบโต้ ไม่ต้องมาใส่ใจนั่นแหละค่ะเนาะ เพราะว่าเราตอบโต้ก็เป็นคอนเทนต์ ก็เหมือนมันก็บอกไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละค่ะ เพราะ มายเลิฟเจทำพูดออกไปนี้ก็คือคอนเทนต์เหมือนกัน คือการตอบโต้เหมือนกันนะคะ เราไม่รู้จะบอกใคร เราไม่รู้จะบอกตัวเอง เพราะต่างคนต่างก็พูดในช่องทางของตัวเองนะคะ ไม่สามารถที่จะบอกใครได้หรอกนะคะ ทุกคนเนาะ คือไม่สามารถที่จะไปห้ามใครได้แหละว่าไม่ให้พูดเรื่องนั้นไม่ให้พูดเรื่องนี้นะคะ แต่ด้วยความที่ว่า มายเลิฟเจ เป็นห่วง ก็เหมือนที่คุณแมวคอมเมนต์มาหาแล้วเนาะนะคะ คือเราห่วงนะคะ ห่วง เพราะเราติดตามมาเนาะนะคะ คุณแมวก็ มายเลิฟเจ เข้าใจนะคะ คือด้วยความที่ มายเลิฟเจ ห่วงนี่แหละค่ะ ไม่อยากให้เขาออกมาตอบโต้คนโน้นคนนี้ มันเป็นประเด็นแตกไปหมดค่ะ แล้วมันก็ทำยิ่งมามีปัญหามีดราม่าคนรอบกายนี่นะคะ มันยิ่งแตกประเด็นออกไปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คือ YouTube เอฟ ซี มันก็แตกกระจายไปนะ มายเลิฟเจ เลยไม่อยากให้ลุงป้าออกมายุ่งในส่วนนี้ คือไม่ต้องออกมาพูดเลยดีดีที่สุด แล้วก็ไม่ต้องเข้าไปดูใครเลยดีที่สุด คือ ทำคอนเทนต์ของตัวเองไปในที่ทางของตัวเอง คือไม่ต้องไปใส่ใจคำพูดของยูทูบเบอร์หรือ เอฟ ซี นะคะ เขาอยากพูดอะไร เขาอยากทำอะไรให้เขาทำไป เขาต้องรับผิดชอบในช่องของเขาอยู่แล้วอะค่ะ เมื่อช่องนี้ไปด่าช่องนู้น ถ้าช่องนู้นไม่พอใจนะคะ ด่าเสียหาย เขาก็จะใช้กฎหมายนั่นแหละค่ะ ดำเนินคดีกัน เราไม่ต้องไปยุ่งดีที่สุด ยิ่งไปยุ่ง เอฟ ซี ก็ยิ่งแตกประเด็นไปมากมาย เห็นไหมคะ คืออะไรที่เราไม่พอใจใครเนี่ย ยิ่งคนใกล้ตัวเราเนี่ยนะคะ ไม่ต้องพูดเลยดีที่สุดนะคะ ไม่ต้องเอาออกมาพูดหน้าสื่อหน้าจอเลยดีที่สุด อันนี้คือความคิดเห็นของเราเนี่ย ความคิดของ มายเลิฟเจ นี่แหละค่ะ คือยิ่งเรามา เอพูดความคิดเห็นที่เรานะคะ พูดให้กับคนรอบรอบข้างเราน่ะ มันก็ยิ่งทำให้ เอฟ ซี ของลุงป้านี่แหละค่ะ แตกแขนงไปต่างๆนานา มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่ส่วนตัว มายเลิฟเจ คือเห็นใจนะคะ เพราะว่า เราติดตามข่าวนี้มานานนะคะ เราเห็นใจที่ลุงกับป้าเจอคนในครอบครัว ทำร้ายจิตใจนั่นค่ะ เหมือนที่ มายเลิฟเจ บอกนะ คนในครอบครัว นะคะ ทำกับเราขนาดนั้นน่ะ ถึงขั้นถ้าสู้ไม่หลุดก็คือประหารชีวิตนั่นแหละค่ะ แล้วเรา นะคะ ยังจะอยาก ไปคืนดีกับคนเหล่านั้นไหม อันนี้ มายเลิฟเจ ถ้าเป็นตัวเราเราก็คงถอยห่าง คือไม่ไม่เข้าใกล้เลยนะคะ แต่สถาบันครอบครัว มันยังสำคัญและเป็นสถาบันครอบครัวที่สำคัญที่สุด ก็เหมือนที่ป้าพูดนั่นแหละ แต่ นะคะ สถาบันครอบครัวที่บอกสำคัญเนี่ย พี่น้องทะเลาะกัน ไม่ไม่พอใจกันด่ากันหรือว่า ไม่ห่วงใยกันแล้วโอเคอันนั้นทุกคนเข้าใจได้ แต่ถ้าสถาบันครอบครัว ทำให้พ่อแม่ลูกนะคะ แตกแยกกันเนี่ยอันนี้ไม่ควร อันนี้ มายเลิฟเจ บอกเลย ต่อให้พ่อแม่เป็นคนแบบไหนนะคะ พ่อแม่เขาจะเป็นยังไงมันตัดคำว่าพ่อแม่ลูกผู้ให้กำเนิดกันไม่ได้นะคะในส่วนนั้น มายเลิฟเจ เจ ก็เลยพูดนั่นแหละค่ะว่า ก็คือถ้า ลุงนะคะไม่ไปยุ่งในครอบครัวนั้นแล้วไม่เป็นไร แต่จะห้ามป้าไม่ให้ไปยุ่งกับพ่อแม่ของเขามันห้ามไม่ได้แต่ห้ามไม่ให้ไปยุ่งกับน้องๆนะโอเค เพราะป้าก็เดินโดนน้องๆมาขนาดนั้นนะคะ ป้าก็คงไม่ไม่เอาอยู่แล้วในส่วนนั้นเนาะ มายเลิฟเจ ก็คงคิดว่าป้าก็คงไม่หวนกลับไปนะคะในจุดนั้นอยู่แล้วที่โดนครอบครัวย่ำยีขนาดนั้นแต่ว่าจะให้ป้าตัดตัดนะคะตายายออกไปจากชีวิตมันคงตัดไม่ได้ในส่วนนั้นนะคะ เพราะสถาบันครอบครัวมันสำคัญ ในเมื่อบอกว่าสถาบันครอบครัวสำคัญเราก็ต้องไม่ทิ้งครอบครัวของเรา นะคะ อีกครอบครัวหนึ่ง ถึงแม้เขาจะ คิดยังไงกับเราทำอะไรให้เราไม่สบายใจทำอะไรให้เรานะคะ ต้องไปเจอคดีหนักๆอย่างนั้นน่ะ คนเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยเราตัดคันขาดอยู่แล้ว แต่คำว่าพ่อแม่เนี่ยมันตัดไม่ขาดนะคะมันตัดไม่ขาดนะคะในส่วนนั้นเนาะ ถ้าเราไปตัดพ่อแม่หรือเราไปบอกให้คนอื่น นะคะเกลียดชังพ่อแม่ของอีกคนหนึ่งเนี่ยหรือตัดขาดจากครอบครัว ซึ่งเป็นพ่อแม่ของอีกคน อย่างสมมติ มายเลิฟเจ เปรียบเทียบอยู่แล้ว สามีภรรยากันเนี่ยนะคะ บางทีสามีภรรยาทำงานร่วมกันเก็บเงินหอมรอมริบด้วยกัน ถ้าภรรยาให้เงินพ่อแม่บ้าง ผัวก็จะโกรธให้ทำไมนักหนาให้ทำไมนักหนา แล้วถ้า อีกครอบครัวหนึ่ง สามีให้แต่เงินครอบครัวทางบ้านคือพ่อแม่ ภรรยาก็จะบ่นให้แต่เงินพ่อแม่ให้แต่เงินพ่อแม่ มันมีทั้งสองทั้งเป็นผู้ชายและเป็นผู้หญิงที่จะพูดให้กันและกันในเรื่องครอบครัวสถาบัน นะคะแต่เราต้องนึกว่า ครอบครัวของเรา ไม่ว่าจะเป็นใครนะคะทุกคนเนี่ย ลูกคนหนึ่งมีพ่อแม่ได้ หลายคนก็จริง ก็คือ แม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงก็ว่าไป แต่ผู้ที่ให้กำเนิดมีหนึ่งเดียว คือพ่อกับแม่ของเราที่ให้กำเนิดเรา ถ้าไม่มีเขาสองคนนั้น เราไม่มีตัวตนในวันนี้ มายเลิฟเจเคยพูดไปหลายครั้งนะคะ ในส่วนนี้ว่า ต่อให้พ่อแม่ ไม่ดีกับเราแค่ไหน ทำร้ายจิตใจเราแค่ไหน ไม่รักเรายังไง รักเราสู้ลูกๆอีกหลายๆคนไม่ได้ มันตัดคำว่าพ่อแม่ออกจากตัวเราไม่ได้ค่ะทุกคน อยากให้ เอฟ ซี และก็ลุงป้าลองคิดถึงส่วนนี้นะคะเนาะ เหมือนกับที่เราดูข่าวนั่นแหละนะคะ ถ้าป้าป้าจะกลับไปเอาน้องอะไรเงี้ย คือลุงไม่เห็นด้วย แต่ลุงเขาไม่ได้พูดถึงว่าตากับยายเนาะนะคะ แต่ตายายเนี้ย ลุงเขาไม่นี่อยู่แล้วละมั้ง ก็คือ คงให้ป้าคุยกับตายายได้ แต่ว่า ญาติญาติพี่น้องน่ะแหละ คือลุงไม่เอา ประมาณนั้นนะคะ ที่เราติดตามมาเนาะ เพราะเราก็เห็นใจลุงป้าในส่วนนี้แหละค่ะ คือเจ็บ เจ็บมาเยอะกับพี่น้องของป้านั่นแหละค่ะเนาะ พี่พี่น้องๆของป้า อย่าว่าแต่พี่น้องเลย ถ้าเป็นเราเนี่ย อย่างเราเป็นลุงเนี่ย ลองเปรียบเทียบดูเนาะ เจอครอบครัวป้าขนาดนั้นนะ ทำกับ ทำกับลุง ทำกับเราอย่างนั้นนะ อย่าง อย่างที่ทำกับลุงเนี่ย คือทั้งครอบครัวเขาเลยอ่ะ จะยัดลุงเข้า นะคะ โดนถึงขั้นประหารนะ แล้วยิ่งมาได้ยินคำพูดสารภาพด้วยว่า มีการขีดเขียนหรือประชุมกันออกมาจากปากคนในครอบครัว ช้ำไปหนักนะคะทุกคน ช้ำหนักยิ่งกว่าเดิมอีก จากที่เจอคนที่ สงสัยเราแค่ปากเดียวออกมาเนี่ย เป็นคนในครอบครัว เป็นคนที่ไว้ใจ เป็นคนที่ ไม่เคยทะเลาะกัน เป็นคนที่ไม่ไปไหนมาไหน พึ่งพาซึ่งกันและกันน่ะ แล้วมาทำทุกอย่างเพื่อจะให้เราไปโดนคดี แล้วก็ ประหารชีวิตเนี่ย มันเจ็บ ไม่รู้จะเจ็บยังไงนะคะ ใครไม่เจอไม่รู้ ไม่รู้สึกหรอกค่ะ ยิ่งมาได้ฟังคำที่สารภาพออกจากปากคนที่ด่าเรามาตลอด ระยะเวลาที่มีปัญหากันเนี่ย คือจะยัดเยียด หาว่าเราทำ อีกคนต้องจากไปน่ะ ยัดเยียดสิ่งนั้นให้เรามาตลอดเวลา สองสาม ปีน่ะ จะให้กลับไปคืนดีกันเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ต่อให้เวลาผ่านไปแค่ไหน มันก็ไม่มีทางที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ เหมือนที่ มายเลิฟเจ บอกล่ะ ถ้าเราทำอะไรผิดไปแล้วเนี่ย ความไว้เนื้อเชื่อใจ จะไม่หลงเหลือให้กันอีกเลย นะคะ อภัยให้ได้ แต่ความไว้เนื้อเชื่อใจมันจะเหมือนเดิมไหมล่ะ ไม่เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ในเมื่อเราทำอะไรที่มันผิดลงไปแล้วเนี่ย คนที่ เขาถูกกระทำน่ะ เขาไม่มีทางที่จะไว้ใจเราได้แน่นอนนะคะ แล้วถ้าสิ่งนั้นมันออก สู่สาธารณะทุกคนรับทราบได้เนี่ย จะมีใครอยากจะคบกับเราไหม เขาอาจจะพูดกับเราดี สวมหน้ากากเข้าหาเรา แต่ความจริงใจเขาจะไม่มีให้เราเหมือนกัน เพราะเรายังไม่มีความจริงใจหรือให้ใจใครนั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจก็เลยนะคะ เอาเอาคำว่าสถาบันครอบครัวเนี่ยมาพูดกันนี่แหละค่ะเนาะ ต่อให้พ่อแม่ของเราหรือพ่อแม่ของภรรยาเรา พ่อแม่ของสามีของเราเนี่ยจะเป็นแบบไหน เขาตัดคำว่าพ่อแม่ลูกออกจากกันไม่ได้ เมื่อเราสร้างครอบครัวใหม่ เราอยากจะให้ครอบครัวเราสมบูรณ์แบบเนี่ย โดยมีพ่อแม่ลูก เราก็ไม่ควรไปตัดพ่อแม่ ของใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสามีหรือ ฝ่ายภรรยาออกจากตัวของเขาเหล่านั้น เพราะนั่นก็คือครอบครัวของเขา ก่อนเขาจะไม่มีเราเนี่ย นั่นคือครอบครัวของเขาเหมือนกัน นะคะ พ่อแม่ของเขา ก็ต้องอยากให้ครอบครัวและก็ ตัวของพ่อแม่เนี่ย สมบูรณ์แบบเหมือนกัน ก็เหมือนกับเราเนี่ยที่มาสร้างครอบครัวใหม่เนี่ย ก็คือสามีภรรยาและลูก เราก็อยากให้ครอบครัวของเราสมบูรณ์แบบ ฉะนั้น เราก็ต้องเห็นอกเห็นใจคู่สามีของเราหรือคู่ภรรยาของเรา ที่เขายังมีพ่อแม่อยู่นี่แหละค่ะเนาะคลิปนี้ก็ พูดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้า คลิปหน้าก็จะมาพูดถึงคำพูดป้าที่พูดเกี่ยวถึงกับคุณนาทีนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนะคะ ใครที่พอมีกำลังสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะ นะคะ ยืนเคียงข้างกันไปตลอดค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคนแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใคร นะคะ ออกไปหรือไม่ออกไป ต่างคนต่างทำคอนเทนต์ ต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเอง ต่างคนต่างมีมุมมองนะคะ ให้อิสระทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีกันทุกๆคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ